สวัสดีครับ วันนี้พบกับโอ๊กหนูนา channel วันนี้จะมาทำ กุ้งจ่อมประโคนชัย สูตรสองนะครับ สูตรแรกเป็นการผสมข้าวคั่วและน้ำปลา พร้อมกันสีสันเลยไม่สวยนะครับ และก็นานเป็นนะครับรอช้านะครับ วันนี้นะครับ จะหมักน้ำปลาไว้ก่อนนะครับ แล้วมาผสมข้าวคั่วทีหลังนะครับ กุ้งนี้เป็นกุ้งที่หามาได้นะครับ ล้างกุ้งให้สะอาดนะครับ ล้างกุ้งให้สะอาดหลายๆรอบนะครับ ล้างกุ้งให้สะอาดแล้วเรามาเทนะครับ เทใส่กระปุกเลยนะครับ ใส่กระปุกเลย ใส่กระปุกไปแล้วนะครับ เรามากดนะครับ กดกุ้งหน่อยนะครับ กดลงไปหน่อยนะครับ เรากดกุ้งลงไปให้เสมอได้ที่พอดีแล้วเราก็ เตรียมน้ำปลามาใส่เลยนะครับ ใส่น้ำปลาเข้าไปนะครับ ใส่น้ำปลาให้พอดีกับตัวกุ้งนะครับ ไม่ต้องท่วมนะครับ ใส่แค่พอดีพอดีกับตัวกุ้งนะครับ พอเราใส่น้ำปลาพอดีได้ที่แล้วเราก็ปิดฝาไว้นะครับ ปิดฝาเก็บไว้หนึ่งคืนนะครับ เรียบร้อยครับ ขั้นตอนแรกครับ หมักน้ำปลาไว้หนึ่งคืนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราเอา กุ้งที่เราหมักน้ำปลาไว้แล้วนะครับ คืนหนึ่งนะครับ นี่ครับกุ้งที่หมักน้ำปลาไว้แล้วคืนหนึ่งนะครับ สีสันออกมาจะเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็เอากะละมังกับข้าวคั่วที่เตรียมเอาไว้นะครับ ข้าวคั่วนี่คั่วเองนะครับ แล้วก็บดนะครับ ไม่ละเอียดจนเกินไปนะครับ แค่พอดีพอดีนะครับ เทกุ้งใส่กะละมังนะครับ เทกุ้งใส่กะละมังไปแล้วนะครับ เราก็เอาข้าวคั่วที่เตรียมไว้นะครับ เอามาใส่นะครับ เราใส่ข้าวคั่วไปแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็มาคลุกเคล้านะครับ ให้ข้าวคั่วกับกุ้งนะครับ เข้ากันนะครับ เราผสมข้าวคั่วให้พอดีนะครับ ที่เราชอบนะครับ ถ้ายังไม่พอเราก็ เพิ่มข้าวคั่วได้อีกนะครับ ของผมดูแล้วยังไม่พอดีนะครับ ผม จะเติมข้าวคั่วลงไปอีกหน่อยนะครับ เอาเติมเข้าไปให้หมดเลยนะครับ คลุกเคล้ากุ้งกับข้าวคั่วให้เข้ากันได้ที่แล้วเราก็เอามาใส่กระปุกไว้เหมือนเดิมนะครับ เทกุ้งใส่กระปุกแล้วนะครับ จากนั้นเราก็เอาปลายช้อนนะครับ กด กุ้งลงไปหน่อยนะครับ กดกดลงไปหน่อยนะครับ เรียบร้อยครับ การทำกุ้งจ่อมประโคนชัยสูตรสองนะครับ จากนั้นเราก็หาเอาฝากระปุกมาปิดไว้นะครับ เก็บไว้สิบห้าวันนะครับ ก็เอามาทานได้นะครับ นะหรือจะเก็บไว้สักสองอาทิตย์นะครับ ก็ขอฝากช่องของโอ๊กหนูนา channel ด้วยนะครับ เรื่องราวการหากุ้ง หาปูหาปลานะครับ และเรื่องราวของการเลี้ยงหนูนานะครับ เรามาดูกุ้งจ่อมที่หมักเสร็จแล้วนะครับ กับกุ้งจ่อมที่หมักใหม่นะครับ นี่ครับ ระหว่างกุ้งจ่อมที่หมักเสร็จแล้วกับกุ้งจ่อมที่หมักใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ